สวัสดีครับ ผมแซม Hard Workout นะครับก็ห่างหายไปนานเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวบาร์รุ่นต่างๆนะครับว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ บาร์ที่ผมใช้ฝึกนะครับก็จะมีอยู่ 4 ตัวนี้เลยครับ ตัวที่1นะครับก็จะเป็นแบบไม้ตัวที่2ครับก็เป็นแบบไม้แล้วก็ฐานเป็นเหล็ก ตัวที่3นะครับก็จะเป็นแบบเหล็ก และตัวที่4นะครับก็จะเป็นบาร์สูงแบบนี้นั่นเองครับ มาเริ่มจากแบบที่ 1 กันเลยครับ แบบที่1นะครับก็จะเป็นแบบไม้แบบนี้นะครับ ก็จะมีน้ำหนักเบานะครับ ที่ด้ามผมนะครับก็จะใช้สแต็กนะครับพันแบบนี้เพื่อทำให้จับง่ายขึ้นนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยครับ ตัวนี้นะครับผมคิดว่ามันจับได้พอดีมือนะครับ ถึงเราจะไม่พันสแต็กเนี่ยมันก็สามารถจับได้ แล้วก็มีแรงเสียดทานสูงด้วย ไม่จำเป็นต้องทาผงแมกนีเซียมเลย ระดับความสูงก็ถือว่าไม่สูงมากครับ มือใหม่เล่นก็ไม่เหวอเท่าไหร่ครับ ที่ฐานนะครับก็จะมีตัวยางแบบนี้นะครับ ทั้ง 2 คู่เลย พอเราวางลงไปเนี่ยมันก็จะมั่นคงมากนะครับสำหรับตัวยางตัวนี้ถือว่าดีเลย แล้วก็หลุดยากด้วย อันนี้ยังไม่หลุดเลยใช้มาจะเกือบปีละ ถ้าหลุดก็สามารถติดใหม่ได้เลย ก็ใช้กาวสองหน้าที่มีแรงยึดดีๆนะครับ ติดเข้าไปใหม่ ก็ใช้ได้เหมือนเดิมครับผม บาร์ไม้ตัวนี้นะครับสำหรับการฝึกท่ายากเนี่ยก็ถือว่าฝึกได้เกือบทุกท่าเลย ตัวบาร์จับพอดีมือนะครับ บาร์มีน้ำหนักเบาสามารถพกพาไปออกกำลังกายได้ทุกที่เลยครับสำหรับข้อเสียของรุ่นนี้นะครับ อายุการใช้งานเนี่ยจะสั้นหน่อย แล้วก็ไม่ค่อยถูกกับน้ำนะครับ เพราะเป็นไม้นะครับ ถ้าโดนน้ำเนี่ยอาจจะบวมได้ครับสำหรับตัวที่2นะครับก็จะเป็นแบบด้ามจับเป็นไม้นะครับ แล้วก็ฐานเป็นเหล็กนะครับ ด้ามจับจะเป็นไม้แบบนี้นะครับ ส่วนตัวฐานนะครับก็จะเป็นเหล็กแบบนี้ ความสูงของตัวนี้นะครับก็จะสูงนะครับกว่าตัวไม้ล้วนนิดนึงนะครับ ก็จะสูงประมาณนี้นะครับจะสังเกตนะสูงกว่านิดนึงนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมนะครับจะมาลองเล่นบาร์ไม้ตัวนี้ให้ดูครับ การจับเนี่ยถือว่าเหนียวเลยครับสำหรับตัวนี้เล่นได้ง่ายแล้วก็มั่นคงมากๆเลยครับ ตัวไม้นะครับมีความเรียบแล้วก็เนียนเลยครับ จับไปนะครับก็ติดมือเลยเหนียวเลยนะครับ แล้วก็จับไม่ค่อยเจ็บมือด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ที่ฐานนะครับก็จะมียางเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นยางแบบนี้นะครับ ทั้ง 2 ตัวนะครับจะเหมือนกันนะครับ พอวางลงไปแล้วเนี่ยก็จะมั่นคงเลยทีเดียวครับ ข้อเสียของตัวนี้นะครับ ก็แน่นอนว่าแบบไม้เนี่ยจะไม่ถูกกับน้ำอยู่แล้วครับ แล้วก็ฐานเป็นเหล็กนะครับ พอโดนน้ำมากๆเนี่ยมันก็อาจจะขึ้นสนิมได้แบบนี้นะครับ แต่ก็ถือว่าแข็งแรงเลยทีเดียวครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ผมชอบเล่นมากที่สุดแล้วครับ ตัวที่3นะครับก็จะเป็นแบบเหล็กล้วนแบบนี้เลยครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีความแข็งแรงทนทานสูงเลยทีเดียวครับ ความสูงนะครับ สูงเลยแหละครับ มือใหม่เนี่ยถ้าเล่นตัวนี้ก็จะเหวอสักนิดนึงนะครับทำท่าหกสูงอะไรแบบเนี้ยก็จะมีความเหวอนะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะมาลองเล่นบาร์ตัวนี้ให้ดูครับ เวลาเราลงจากหกสูงเนี่ยขาของเราจะกระแทกพื้นนะครับ แรงแบบนี้เลยนะครับ จะทำให้เกิดนะครับข้อเท้าเคล็ดได้นะครับ ด้วยความที่ว่ามันสูงนะครับ ก็เลยทำให้ลงมาเนี่ยจะเจ็บข้อเท้า ที่ด้ามจับนะครับก็จะเป็นเหล็ก พอจับไปแรกๆเนี่ยมันอาจจะเหนียว แต่พอเราเหงื่อออกเนี่ยมันจะทำให้ลื่นนะครับมากเลย ผมก็เลยเอาสแต็กพันเข้าไปแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะได้จับง่ายขึ้นนะครับ มีแรงเสียดทานเพิ่มมากขึ้นครับ combo ที่ผมจะเล่นนะครับ ก็เป็นท่า plank ขึ้น 6 สูง และก็เป็น 6 สูงแขนเดียวแบบนี้ครับ และก็ตามด้วยกลับมาท่า plank เหมือนเดิมครับ สรุปนะครับตัวนี้ข้อดีเลยนะครับก็คือโคตรแข็งแรงเลยนะครับ แข็งแรงมากๆ ตากฝนตากอะไรเนี่ยก็ยังไม่ขึ้นสนิมเลยนะครับ แต่ข้อเสียเนี่ยก็เวลาจับเนี่ยเวลาเราเหงื่อออกอ่ะจะลื่นนะครับ ก็ไม่มีปัญหาก็ให้เราพันสแต็กเข้าไปนะครับ มือใหม่เนี่ยเล่นก็อาจจะเหวอหน่อยนะครับ เพราะว่ามีความสูงมากๆเลยนะครับสำหรับการทำท่าหกสูงอะไรพวกเนี้ยเวลาเราลงมานะครับ ก็อาจจะเกิดอาการบาดเจ็บได้นะครับ ก็แนะนำให้เริ่มจากบาร์ที่มีระดับความสูงต่ำๆก่อนนะครับ แล้วค่อยเพิ่มความสูงมาเรื่อยๆครับนะครับตัวที่4นะครับก็จะเป็นบาร์เหล็กสูงแบบนี้เลยครับสำหรับตัวนี้นะครับก็จะเล่นได้หลากหลายท่ามากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น front นะครับ back lever หรือว่าวิดพื้น แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายท่ามากมายครับ บาร์สูงตัวนี้นะครับสำหรับการเล่นท่ายากนะครับ ก็ถือว่าอันตรายเลยครับ เพราะว่ามันมีระดับความสูงที่ค่อนข้างที่จะสูงมากเลยครับ แล้วก็เวลาเราขึ้นไปเนี่ยมันจะโคลงเคงด้วยครับ ก็ต้องใช้นะครับระยะเวลาในการฝึกฝนพอสมควรนะครับ ถึงจะเล่นท่ายากกับบาร์สูงแบบนี้ได้ครับ ถ้าเราจะฝึกพื้นฐานกับบาร์ตัวเนี้ยก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ อย่างเช่นท่า dip นะครับวิดพื้นท่า front อะไรพวกนี้กับบาร์ตัวนี้จะฝึกได้หมดนะครับ แต่ไม่แนะนำนะครับให้ฝึกท่ายากๆกับบาร์ตัวนี้นะครับ เพราะว่ามีความอันตรายมากเลยครับ ต้องนะครับฝึกฝนมาพอสมควรเลยครับ ถึงจะเริ่มเล่นท่ายากกับบาร์ตัวนี้ได้ครับ และนี่นะครับก็คือบาร์ทั้งหมด 4 ตัวนะครับที่ผมใช้ฝึกอยู่ ส่วนตัวนะครับที่ผมชอบที่สุดนะครับ ก็จะเป็นบาร์ตัวนี้เลยครับ เป็นแบบไม้นะครับ แล้วก็เป็นแบบเหล็กนะครับ พกพานะครับได้สะดวกตัวไม้นะมีความเรียบเนียน ไม่ต้องทาผงแมกนีเซียม หรือว่าพันสแต็กเลยนะครับ สามารถฝึกได้หลากหลายท่ามาก ๆ เลยครับ ถ้าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้ผมขอตัวไปฝึกต่อก่อนครับ